สวัสดีค่ะ พบกับกีปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ที่ชุมชนวัดใหม่เจริญราษฎร์เขตหนองจอก มีการทำนาปลูกข้าว และนำข้าวไปสีในโรงสีของชุมชน แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เราไปติดตามชมผลงานของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเรื่อง โรงสีข้าวชุมชนความหวังใหม่ของชาวนาไทยค่ะ
โรงสีข้าวเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ใหญ่บ้านสุข สอนศิลป์ ก่อตั้งขึ้นโดยมุ่งหวังให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์เพื่อให้ชุมชนสามารถผลิตข้าวไว้กินเอง ซึ่งทุกครัวเรือนจะนำข้าวเปลือกมาสีได้ที่โรงสีแห่งนี้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ส่งผลให้รายจ่ายภายในครอบครัวลดลง
ผู้มาใช้บริการไม่ต้องเสียตังค์แต่ขอลำก็ขอปลายข้าวไว้ช่วยประหยัดมาในตัว เราก็สีของเรากินเอง ถ้าไปสีที่พ่อค้าคนกลางนี่เขาก็ขายเขาก็เอากำไร
แต่ก่อนนี้เขาไม่ค่อยสีข้าวกินหรอกนะ พอรู้ว่าแบบพอสีแล้วมันดีไงมันมีข้าวของตัวเองเราต้องไปซื้อเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็มาสีกันเยอะ
การสีข้าวนอกจากการได้ข้าวสารเพื่อนำไปบริโภคแล้ว ยังให้ผลพลอยได้จากการสีข้าวอีก คือปลายข้าว รำข้าว และแกลบ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เช่นกัน
พอเราสีปุ๊บได้แกลบแกลบก็ชาวบ้านก็เอาไปหุงข้าว ส่วนลำละเอียดก็ไปเลี้ยงปลา ลำละเอียดกับลำหยาบ ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูนะครับ แล้วส่วนไปข้าวเขาก็ชาวบ้านเขาส่วนมากก็จะมาซื้อไปต้มให้สุนัขมั่ง แล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
การที่มีโรงสีข้าวชุมชนเป็นส่วนสำคัญที่ จะผลักดันให้เกษตรกรได้หันมาพึ่งตนเอง และมีส่วนเสริมในเรื่องของสังคมใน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 ท้องถิ่นเองให้มีความเข้มแข็ง
จริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงมันก็มีอยู่ในสังคมไทยมานานแล้ว ความหมายที่เป็นรูปธรรมก็คือ มีปัจจัยสี่ อย่างไม่เดือดร้อน
ข้าวเป็นอาหารหลักที่คนไทยทุกคนต้องบริโภค คงปฏิเสธไม่ได้ว่าข้าวมีความสำคัญกับคนไทยอย่างไร ดังนั้น การที่สามารถผลิตข้าวได้เองภายในชุมชน จึงเป็นการส่งเสริมให้ชาวนาสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น
ปัญหาก็คือว่าความเข้มแข็ง ในใจของเราว่า เราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งที่มันมายั่วยุเราได้มากน้อยแค่ไหน
เศรษฐกิจพอเพียงสามารถใช้ได้และก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่เบียดเบียนแม้แต่ตัวเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
สิ่งที่จะช่วยให้เขาอยู่ได้เนี่ย อันนี้ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาพอเพียงเนี่ย ในความเป็นจริง เขาไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวเองในระยะยาว
อ้าวแล้วกลับไปไหนล่ะมาดักตรงนี้กลับไปไหน
เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาประยุกต์ใช้เพื่อทำการเกษตร ส่งผลกระทบจนทำให้วัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งวิถีชุมชนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ค่อยๆเสื่อมสลายไป
การผลิตข้าวเพื่อบริโภคเองได้ เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ สารคดีเชิงข่าวเรื่องนี้ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวด โดยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง C-Reporter โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัว มาได้ตามช่องทางการสื่อสาร ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยง ThaiPBS สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ